ในวันที่ทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมด อาจเป็นวันที่กำลังพาเราไปยังที่ที่ใช่ มีบางวันที่เราอยากหลับไปทั้งวัน มีบางวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมด ชีวิตดูไม่เป็นไปอย่างที่คิดความฝันเหมือนจะไกลออกไป คนรอบข้างดูเข้าใจเราน้อยลงเรื่อยๆ สิ่งที่ตั้งใจไว้พังลงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เรารู้สึกหมดแรงรู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไรที่ควรเชื่อมั่นอีกแล้ว แต่นั่นแหละบางทีวันที่แย่ที่สุด อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ใช่ที่สุดก็ได้ 1. ความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว ในชีวิตของทุกคนไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด เราอาจเคยตัดสินใจผิดพลาด เคยเลือกคนผิด เคยเดินผิดทาง หรือแม้กระทั่งเคยใช้ชีวิตผิดไปช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ทุกความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว มันอาจเป็นเพียงแค่บทเรียนชิ้นใหญ่ ที่ชีวิตตั้งใจให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น บางครั้งความล้มเหลวไม่ได้สอนเราให้เลิกฝัน แต่มันกำลังพาเราออกจากเส้นทางที่ไม่ใช่ เพื่อจะได้เริ่มใหม่ในเส้นทางที่ดีกว่าเดิม 2. ความเจ็บปวดมักมาคู่กับการเปลี่ยนแปลง ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังพังทลาย นั่นอาจเป็นเพราะบางอย่างใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตมักจะไม่เตือนเราล่วงหน้า แต่มันจะใช้แรงสะเทือนเพื่อเขย่าความเชื่อเดิมๆ เขย่าความสบายเก่าๆที่เราติดอยู่กับมันนานเกินไป ความผิดหวังบางทีมันมาเพื่อผลักเราออกจากที่เดิม ที่ที่เราไม่กล้าออกมาเอง แต่ชีวิตรู้ว่าเราควรจะออกมาได้แล้ว เพื่อจะได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่เหมาะกับเราจริงๆ 3. บางการพังคือโอกาสในการสร้างใหม่ให้ดีกว่าเดิม ลองจินตนาการถึงการรื้อบ้านหลังเก่า มันวุ่นวายเจ็บปวดและทำให้รู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไร แต่การรื้อถอนนั้นคือสิ่งจำเป็น เพราะเราต้องสร้างบ้านใหม่ที่มั่นคงกว่า ใหญ่กว่าสวยกว่าและเหมาะกับเรากว่า ชีวิตก็เช่นกัน บางครั้งสิ่งที่เรายึดไว้อาจไม่เหมาะกับเราแล้ว แผนเดิมที่เคยวางไว้อย่างดีอาจไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์ที่เราฝืนรักษาไว้อาจกำลังฉุดเราลง และวันที่ทุกอย่างดูพังอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งใหม่ ที่ดีกว่า มั่นคงกว่า และถูกที่ถูกเวลากว่าเดิม 4. ชีวิตที่ใช่ไม่ได้มาง่ายแต่มันคุ้มค่าที่จะรอ หลายครั้งเรารู้สึกว่าตัวเองพยายามมามากพอแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่หวัง บางทีเรารู้สึกเหมือนยิ่งวิ่งยิ่งไกล ยิ่งอดทนยิ่งเจ็บ ยิ่งฝืนยิ่งพัง แต่ชีวิตที่ใช่สำหรับเราจริงๆ มักไม่ได้เดินเข้ามาหาเราง่ายๆ เพราะมันต้องการให้เราเติบโตให้พร้อมเสียก่อน ต้องการให้เราเรียนรู้ต้องล้มต้องผิดหวัง เพื่อวันที่เจอมันจริงๆ เราจะรักษามันไว้ได้ ดังนั้นถ้าตอนนี้ยังไม่เจอ ไม่ได้แปลว่าไม่มี แต่อาจเป็นเพียงแค่ยังไม่ถึงเวลา 5. เมื่อไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนอาจเป็นเพราะแผนนั้นไม่เหมาะกับเราอีกต่อไป แผนในชีวิตที่เราวางไว้ อาจดีในตอนที่เราอายุ 20 แต่เมื่อเราผ่านประสบการณ์ผ่านความเปลี่ยนแปลง ความต้องการของหัวใจเราก็เปลี่ยนไป สิ่งที่เคยใช่อาจไม่ใช่แล้ว ความฝันที่เคยฝันอาจเป็นฝันของใครอีกคนที่เราเผลอตาม วิธีคิดวิธีใช้ชีวิตแบบเดิมๆอาจไม่เหมาะกับเราวันนี้ ชีวิตจึงเริ่มพังแผนเริ่มล้มเหลว เพราะมันกำลังจะบอกเราว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว และการที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน คือสัญญาณว่าต้องเขียนแผนใหม่ที่เหมาะกับหัวใจเราจริงๆ 6 จุดที่ต่ำที่สุดมักทำให้เราชัดเจนที่สุด ไม่มีอะไรจะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้เท่ากับช่วงเวลาที่แย่ที่สุด ช่วงเวลาที่เราเหลือแค่ตัวเอง ช่วงเวลาที่คนที่เราหวังหายไป ช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น ในจุดนั้นเอง เราจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆ เราจะได้เห็นชัดเจนว่าใครอยู่กับเรา และใครอยู่แค่ตอนที่เราดี เราอาจได้รู้ว่าเราควรหยุดวิ่งตามคำยอมรับจากคนอื่น และหันกลับมาเข้าใจและรักตัวเอง เสียที 7 อย่าตัดสินชีวิตจากแค่ช่วงเวลาหนึ่ง ชีวิตไม่ใช่หนังสั้น ชีวิตคือซีรีส์ยาวที่มีหลายตอน บางตอนเศร้าบางตอนสนุกบางตอนอึดอัด แต่ไม่มีตอนใดที่กำหนดว่าเรื่องทั้งหมดจะจบยังไง ถ้าคุณกำลังอยู่ในตอนที่ผิดหวัง จงจำไว้ว่านี่คือแค่ตอนหนึ่ง เท่านั้น และมันจะผ่านไป เหมือนตอนอื่นๆที่เคยผ่านมา อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าชีวิตคุณจะล้มเหลว เพียงเพราะวันนี้มันแย่ อย่าเพิ่งตัดสินว่าคุณไม่ดีพอ เพียงเพราะสิ่งที่ทำยังไม่สำเร็จ ซีรีส์ชีวิตคุณยังไม่จบ คุณยังเขียนตอนต่อไปได้เสมอ 8 บางครั้งการหลงทางก็พาเราไปยังที่ที่ใช่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณเคยตั้งใจเดินทางไปที่หนึ่ง แต่สุดท้ายหลงทางแล้วกลับเจอสถานที่ที่ดีกว่าไหม ชีวิตก็เป็นแบบนั้น เราอาจตั้งใจจะเดินไปทางหนึ่ง แต่เมื่อทุกอย่างผิดแผนเราก็รู้สึกว่าหลงทาง แต่ระหว่างทางที่หลงเรากลับได้เรียนรู้ ได้เจอคนใหม่ๆ ได้เข้าใจตัวเอง และได้ค้นพบเส้นทางที่ไม่เคยอยู่ในแผน สุดท้ายเราจึงได้เจอที่ที่ใช่ ไม่ใช่เพราะเราวางแผนดี แต่เพราะความผิดพลาดพาเราไปถึงมัน 9 ในความมืดดาวก็ยังส่องแสง แม้ในคืนที่มืดที่สุด ก็ยังมีแสงดาวให้เราเห็น และในชีวิต แม้ในวันที่เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลย ก็ยังมีบางอย่างเล็กๆที่สวยงาม เช่น คนที่ยังห่วงใยเรา เพลงที่ปลอบใจเรา ความสงบเล็กๆยามเช้า หรือแม้แต่ลมหายใจที่ยังอยู่กับเรา ในความมืดไม่ใช่ไม่มีแสง แค่เรายังมองไม่เห็น และเมื่อเรามีใจจะมองแสงนั้นจะค่อยๆ ปรากฏ 10 ถ้าคุณยังอยู่คุณยังมีโอกาสเสมอ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน แต่คือคุณยังอยู่ ยังหายใจยังพยายามยังลุกขึ้นได้อีก ไม่ว่าตอนนี้จะผิดหวังแค่ไหน เจ็บปวดแค่ไหน ถ้าคุณยังมีพลังแม้เพียงเล็กน้อย คุณยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และใครจะรู้ว่า เส้นทางที่ใช่ที่สุดของชีวิตคุณ อาจกำลังรออยู่แค่หลังความผิดพลาดครั้งนี้เท่านั้น สรุปส่งท้าย เส้นทางที่ใช่บางทีมันเริ่มต้นจากวันที่เรารู้สึกพังที่สุด หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าทุกอย่างผิดพลาด ชีวิตพังฝันพังหัวใจพัง ขอให้คุณอย่าเพิ่งตัดสินชีวิตจากวันนี้ เพราะในความพังนั้น อาจมีโอกาสซ่อนอยู่ อาจมีบทเรียนสำคัญที่คุณต้องผ่าน และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีขึ้น เส้นทางที่ใช่ไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มักเริ่มจากความพังที่ทำให้เราเปลี่ยน ดังนั้น แม้วันนี้จะเหนื่อย ขอให้คุณเชื่อว่าในวันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามองแล้วขอบคุณ วันที่ทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมด เพราะมันคือวันที่พาคุณมาถึงที่ที่ใช่จริงๆ